ครับผม
นักศึกษาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเปิดกล้องได้ไหมเปิดกล้องได้ไหมอาจารย์อยากเห็นหน้านักศึกษา
ค่ะ
นิดนึงนิดนึง
แป๊บหนึ่งครับชัดพงษ์ทำ ขอเวลานอกครับ
ใครใคร ใครใครไม่สะดวกไม่เป็นไรครับ โอเค อยากเห็นหน้านักศึกษานิดนึง
วิชาไทยห้อง
อะไรนะครับสุธาไทย เอา ฝรั่งบ่ ครับเป็นไงบ้างครับช่วงที่เรามอเราได้ข่าวนี่ว่าหยุดไปประมาณเดือนหนึ่ง ปิดเทอมไม่ใช่ปิดเทอมเรียกว่าปิดเทอมน้อยก็ได้ เป็นไงบ้างโควิดมีใครติดกันหรือยัง มีใครติดกันหรือยังครับ
ผมครับผมติดครับ
โควิดใช่ไหมครับ
ติดเอฟครับ
หึ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดที่ประเทศไทยเขา กำลังระบาดนะครับมันเป็นระลอกใหม่ที่เข้ามาก็อยากให้นักศึกษาทุกคนช่วยกันนะครับระวังตัวดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราติดปุ๊บเนี่ยคนรอบข้างหรือคนใกล้ๆเราเนี่ยมันก็อาจจะติดเพิ่มไปด้วยหรือมีความสุ่มเสี่ยงที่จะติดไปด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์พูดเยอะไปนิดนึงเนาะก็ตามสถานการณ์ของบ้านเมืองเราเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลย เดี๋ยวอาจารย์จะถามนักศึกษาก่อน เราเคยมีเป้าหมายในชีวิตไหมสักคนหนึ่งสักคนหนึ่งนิตยา เคยมีไหมสักอย่างหนึ่งแบบอะไรหาผัวรวยอะไรแบบนี้มีไหมนิตยา
เคยมี มีค่ะ
นั่นก็เป็นเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งในชีวิตเราใช่ไหมแล้วชัดพงษ์ล่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นนายกครับ
ชัดพงษ์แก้วแก้วชัดพงษ์ธนิสรล่ะ
ค่ะมีค่ะ
ว่าไงครับ
เป้าหมายของชีวิตเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์อยากรู้นิดนึงก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนใครเครียดใครเครียด
เรียนให้จบ เรียนให้จบค่ะ
เรียนให้จบของสุธาไทยนะครับสุธาไทย
ค่ะ
เลี้ยงครอบครัวให้สบายค่ะ
โอ้เยี่ยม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 มากเลยแต่ละคนเนาะอาจารย์เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยเรามีเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคน อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะทำมันสำเร็จก่อนกัน ตรงนี้ก็แล้วแต่ ของแต่ละคนเหมือนกันแล้วแต่ความพยายาม ทำไมอาจารย์ถึงพูดถึงเป้าหมายของแต่ละคนนะครับก็ เป็นตัวเกริ่นที่จะนำเข้าสู่บทเรียนของวันนี้ เคยสงสัยกันไหมว่าบทเรียนเนี่ยบทเรียนในแต่ละบทเรียนหรือในแต่ละวิชาเนี่ยที่อย่างเช่นเป็นวิชาแคลเนาะอย่างเช่นเป็นวิชาแคลเนี่ยแคลคูลัส เราเพิ่งเรียนกันมาเนาะ อย่างเช่นแคลหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ย เราเคยสงสัยไหมว่าในบทนี้ทำไมเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในบทที่2ทำไมเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไมเราไม่เรียนรู้บทที่2ก่อนบทที่1ล่ะ เคยสงสัยไหมครับทุกๆคน
เคยค่ะ
ใช่ครับสงสัยครับ
สงสัยเนาะมันก็อาจจะมีคนสงสัยบ้างบางคนก็อาจจะไม่ได้สงสัยก็ไม่เป็นไร ก็ สำหรับสิ่งที่อาจารย์จะพูดถึงครับในเรื่องวันนี้ก็คือ วัตถุประสงค์นั่นเอง ซึ่งทำไมอาจารย์ถึงยกตัวอย่างเป็นวิชาแคลทำไมไม่ยกตัวอย่างเป็นวิชาอื่นที่จริงมันจะยกตัวอย่างเป็นวิชาอะไรก็ได้แต่วิชาแคลเนี่ยเรา เพิ่งเจอกันมาเนี่ยในช่วงสอบนี้ใช่ไหมอาจารย์ได้ข่าว เราเพิ่งสอบกันไปพวกแคลหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมชัดพงศ์
ใช่ครับ
เราเพิ่งสอบกันไปแคลหนึ่งก็จะมารู้ว่า ทำไม บทที่1เนี่ยเราต้องเรียนตัวนี้ก่อนทำไมบทที่2เนี่ยเราต้องเรียนตัวนี้ตามเนาะทุกอย่างเนี่ยครับมันถูกร่างด้วย วัตถุประสงค์ของเนื้อหามันเอาไว้แล้วคือวัตถุประสงค์ตรงนี้อาจารย์จะเกริ่นนำก่อนนะว่าเป็นสิ่งที่ผู้เรียนเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้สอนเนี่ยก็คืออาจารย์เนาะเขาคาดหวังกับตัวนักเรียนมากหรือนักศึกษาอย่างพวกเราเนี่ยว่า เราจบจากเรื่องนี้ไปเราเรียนเรื่องนี้ไปเสร็จแล้วเนี่ย เราจะสามารถ เข้าใจเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยว ไม่พูดเยอะเนาะเดี๋ยวก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะแชร์ หน้าจอแป๊บนึงเดี๋ยวให้นักศึกษารอแป๊บนึงนะครับ มาเข้าสู่บทเรียนเรา นักศึกษาเห็นเหมือนอาจารย์ไหมครับเห็นเป็น หน้าปกสีส้มไหมครับ
เห็นค่ะ
ครับ
เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาเรียนในวันนี้อาจารย์บอกแค่ ส่วนที่เป็นวัตถุประสงค์เนาะแต่วันนี้อาจารย์จะพาเรามาเขียนวัตถุประสงค์ด้วยซึ่งไม่ได้มาบอกแค่ความหมายแต่จะพาเรามาเขียนด้วยก็คือวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเนาะโอเคพร้อมแล้วไปกันเลย สำหรับ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์คาดหวังกับ พวกเราในชั่วโมงนี้เนาะก็คืออาจารย์อยากให้เราเนี่ยสามารถบอกความหมายของวัตถุประสงค์ได้ อธิบายส่วนประกอบของวัตถุประสงค์ได้แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือสามารถอธิบายวัตถุประสงค์แต่ละประเภทได้ ต่อไป ความหมายนะครับ อาจารย์อยากขอความร่วมมือจากนักศึกษาทุกคนหน่อย เรา รู้จักวัตถุประสงค์ไปแล้วที่อาจารย์เกริ่นๆไปเมื่อกี้ อาจารย์อยากรู้ความหมายของแต่ละคนว่า แต่ละคนเนี่ย มีความหมายเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เนี่ย ว่าอย่างไรบ้าง เริ่มที่ชัชพงศ์ก่อนเลย วัตถุประสงค์ในความหมายของเรานี่หมายถึงอะไรบ้าง โอเค
ที่
ดีมาก ดีมากเลยชัชพงศ์ อ๋อยัง พูดมา
เราจะสื่อถึง
ได้ไหมได้ไหม จารย์รออยู่วะนี่จารย์รออยู่
ที่เราจะสื่อถึงแต่ละเรื่องครับ
หืม ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดเอาพูดมาเลยพูดมาเลย
สิ่งที่เราจะสื่อถึงครับ
เป็นสิ่งที่เราจะสื่อถึง ท่านนี้สอนแล้วครับ
เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะ ให้มันสอดคล้องกันค่ะ
ของนิตยาล่ะ นิตยาอยู่ไหมครับ นิตยา
อยู่ค่ะ
นิตยา ลองบอกความหมายของวัตถุประสงค์หน่อย ตามความเข้าใจของเรา
ความหมายของวัตถุประสงค์
ใช่ครับ
ขอทวนคำถามใหม่หน่อยค่ะอาจารย์
วัตถุประสงค์เนี่ยมีความหมายอะไรในความคิดของเรา
ของอะไรคะ
เอา <laughs> ก็คำว่าวัตถุประสงค์เนี่ยในความคิดของเราเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร
อ๋อ
ใช่ใช่
วัตถุประสงค์
ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ
คือ เราจะตั้งวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ เด็กหรือว่าคนที่ทำให้ได้อย่างที่เราตั้งไว้ค่ะ
โอเคโอเคโอเค ชัดเจนนะชัดเจนชัดเจนแต่อาจารย์จะไม่บอกว่าถูกหรือผิดนะสุธาไทยล่ะครับสุธาไทยดุงดี เอาสุธาไทยครับ
อะไรนะคะอาจารย์หนูเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาค่ะไม่ได้ฟัง
คำว่าวัตถุประสงค์ในความหมายของความคิดเราเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ อ้าว ไปแล้วสุธาไทย อยู่ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไร ความหมายของวัตถุประสงค์นะครับ ก็คือผล ที่ได้หรือสิ่งที่คาดหวังนะครับ ของครูผู้สอนเกี่ยวกับความรู้ความสามารถของผู้เรียน เมื่อผ่านกระบวนการเรียนรู้ การเรียนการสอนที่ถูกจัดขึ้นนะครับ อาจจะอ่านความหมายเนี่ยอาจจะเป็นงงๆนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกความหมายแบบเป็นภาษาคนที่เราจะเข้าใจง่ายเนาะก็คือมันเป็นสิ่งที่ผู้สอนเนี่ยเขาได้ตั้งเอาไว้เนาะในแต่ละเรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยบทที่1ตั้งไว้เท่านี้บทที่2ตั้งไว้ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็อยากให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถทำตามในสิ่งที่เขาตั้งเอาไว้ได้ คือสามารถทำตามในสิ่งที่เขา กำหนดไว้ได้แหละอย่างเช่น สมมติว่าผมเนาะผมเนี่ยอยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยที่อยู่ในห้องเนี้ยผูกเชือกรองเท้าได้เสร็จภายใน5นาที ช่วงนี้ผมก็จะจัดการเรียนการสอน วิธีผูกเชือกรองเท้าผูกยังไงให้เสร็จเร็วต้องผูกแบบไหนต้องผูกอย่างไรแบบเนี้ยพอ5นาทีปุ๊บแล้วผมมาทำการทดสอบความเข้าใจของนักศึกษานักศึกษาสามารถผูกเชือกรองเท้าได้ ไม่เกิน5นาทีทุกคนเลยก็แปลว่าการสอนของผมได้สิ้นสุดลงแล้วเพราะว่าผมได้ทำตามวัตถุประสงค์ที่ผมวางไว้เรียบร้อยแล้วโอเคตรงนี้ใครมีคำถามไหมครับ ใครมีคำถามไหมครับนักศึกษา แปลว่าไม่มีเนาะ ชัดพงษ์มองอะไรอ่ะ ชัดพงษ์ยังดูสไลด์อาจารย์อยู่ไหมครับ
ดูครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
ชอบครับ
ครับผมไปต่อกันเลย ต่อไปนะครับประเภทของวัตถุประสงค์นะครับจะสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทนั่นเองนะครับก็คือเราไปดูที่กรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายก่อนนักศึกษาเห็นไหมครับวัตถุประสงค์ทั่วไป
เห็นครับ
วัตถุประสงค์ทั่วไปเนี่ย ก็คือตรงนี้นะครับความหมายของมันก็อาจจะแบบบอกความหมายการเรียนได้แบบกว้างขวาง เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายทีนะครับก็คือบอกความหมายของการเรียนได้แบบกว้างขวางเน้นให้เกิดความรู้ทางทฤษฎีและพฤติกรรมสังเกตที่สามารถวัดได้อย่างยากเลยอย่างเช่นเข้าใจเรียนรู้ทราบหรือคิด เดี๋ยวเราไปดูแบบที่2กันเลยแบบที่2นี้ก็คือ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะฮะ เชิงวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมอันแรกเป็นวัตถุประสงค์แบบทั่วไปนะครับอันที่สองเป็นวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะฮะก็เชิงพฤติกรรมเนี่ยจะแตกต่างก็คือตรงกันข้ามเลยจากอันแรก เราเนี่ยจะสามารถบอกความหมายแบบเจาะจงได้เน้นให้เกิดความรู้ทางปฏิบัติและ สามารถ สังเกตพฤติกรรม ในการวัดได้ง่ายอย่างเช่นการอธิบายการบอกการจำแนกหรือการคำนวณนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาสรุปเป็นภาษาคนให้เราเข้าใจนะครับก็คือ การที่เราเนี่ยจะวัด หรือจะประเมินผลผู้เรียนเนี่ย ว่าเขาเนี่ยเข้าใจมากน้อยเพียงว่าเขาเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อาจารย์แนะนำให้วัดจากวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับก็คือตัวนี้มันจะวัดแบบเจาะจงได้เลยมันจะเจาะจงยังไงอย่างเช่นแบบอาจารย์จะยกตัวอย่างเนาะ เอาตัวอย่างเดิมเหมือนกันเลยตัวอย่างเดิมก็คือ ทุกคนเนี่ยนักศึกษาที่อยู่ในห้องนี้สามารถผูกเชือกรองเท้าได้ไม่เกิน5นาทีภายใน5นาทีคือเราต้องผูกได้เสร็จแล้วก็คือมันเจาะจงก็คือ การผูกเชือกรองเท้าอ่ะคือเจาะจงไปที่ผูกเชือกรองเท้าเลยแล้วเน้นในทางปฏิบัติในทางปฏิบัติก็คือการผูกเชือกรองเท้าอ่ะยังไงอ่ะพวกคุณก็ต้องเรียนปฏิบัติกันใช่ไหมล่ะพวกคุณจะไปเรียนทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องการผูกเชือกรองเท้ามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะผูกเชือกรองเท้าต้องผูกด้วยข้างนี้นะผูกด้วยข้างนี้นะในทางทฤษฎีมันไม่ใช่แล้วครับคุณต้องเน้นรู้ในทางปฏิบัติมากกว่าและ สังเกตง่ายก็คือมันเป็นการแบบ อาจารย์อาจจะให้เป็นการบอกหรือการอธิบายก็ได้ว่าคุณสามารถอธิบายการผูกเชือกรองเท้าตรงนี้ได้นะก็ใช้มือซ้ายมือขวาหรืออะไรตามที่คุณสามารถอธิบายได้ตามที่คุณเข้าใจ ตรงนี้มีนักศึกษาคนไหนสงสัยไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะผ่านเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวอาจารย์ผ่านไปเลย ต่อไปนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับ ในสไลด์นี้เนาะในสไลด์นี้อาจารย์อยากจะยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูเฉยๆแต่อาจารย์อยากจะให้เราจำไว้ว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะวัตถุประสงค์ทั่วไปเนี่ยอาจารย์แค่ยกตัวอย่างมาเฉยให้รู้ว่าเป็นประเภทของมันเฉยๆว่ามี2ประเภทแต่วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมโอเค ต่อไปเนาะเป็นองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับจะแบ่งออกเป็น3องค์ประกอบนะครับคือองค์ประกอบที่1คืองานหรือ text หรือ task อาจารย์ไม่แน่ใจอาจารย์ขออ่านเป็น text เนาะ เดี๋ยวความหมายเดี๋ยวเราไปรู้กันอีกที อย่างที่สองก็คือเงื่อนไขครับ condition อาจารย์อยากให้เราอ่านภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือมาตรฐานหรือ standard ตรงนี้ องค์ประกอบของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่เราจะ เริ่มการเขียนในวันนี้ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็มีงาน มีเงื่อนไข แล้วก็มีมาตรฐานนะครับ ยังอยู่เรื่ององค์ประกอบนะ คราวนี้มาบอกความหมาย ความหมายของคำว่างานหรือคำว่าเทคนะครับ ก็คือพฤติกรรมที่ต้องการวัดหรือให้ผู้เรียนแสดงออกมานะครับ ต่อไปความหมายของคำว่าเงื่อนไขนะครับ ก็คือ ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมภายใต้สถานการณ์นั้นนะฮะ ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับ มาตรฐาน มาตรฐานนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำที่สามารถยอมรับได้นะครับ ก็คือมาตรฐานนี้มันก็สามารถแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือเป็นมาตรฐานเชิงคุณภาพ แล้วก็เชิงปริมาณได้ครับ อ่ะตรงนี้นักศึกษาอาจจะสงสัยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลย นักศึกษาจะแบบ อ๋อ อ๋อ ทันทีเลย อ๋อเลย รู้จักไหมบางอ๋อ ชัดพงษ์รู้จักไหมครับบางอ๋อ มีใครรู้จักบางอ๋อไหมครับ
รู้จักแต่บางขวางครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
รู้จักแต่บางกะปิครับ
ครับผม ครับ ไปดูตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่าง องค์ประกอบของงานเงื่อนไขมาตรฐานนะครับ ก็คือตัวอย่างการเขียน วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะพาเขียนตัวอย่าง ตัวต้านทานนะครับ อาจารย์ก็จะพาเขียนความหมายของตัวต้านทานนะครับ ก็คือสิ่งแรกก็คืองานก็คือเป็นการบอกนะครับ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นพฤติกรรมที่เราอยากให้ผู้เรียนนะครับ แสดงออกมานะครับ ต่อไปนะครับ เงื่อนไขบอกเงื่อนไขการเงื่อนไขก็คือเป็นสถานการณ์นั้นนะครับ หรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นชิ้นงานนั้น หรือเป็นสถานการณ์นั้นนะครับ ที่ผู้เรียนเนี่ย ที่ผู้สอนเนี่ยกำหนดให้ผู้เรียนทำตามนะครับ อย่างสุดท้ายนะก็คือมาตรฐานก็คือสามารถ มาตรฐานนี้ก็คือสามารถทำได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็คือตัวนี้มันก็จะรวมกันก็คือเป็นบอกความหมายของตัวต้านทานได้อย่างถูกต้องนะครับ มีใครอ๋อหรือยังอ๋อหรือยัง
ครับ
อ๋อไหมอ๋อไหม
ครับแจ๋วเลยครับอาจารย์
โอเค เริ่มออกกันแล้วเนาะเริ่มออกกันแล้ว ก็คือเอาใหม่นะเอาใหม่ งานก็คือการบอกเงื่อนไขเนี่ย condition ก็คือความหมายของตัวต้านทาน ส่วนมาตรฐานเนี่ยก็คือได้อย่างถูกต้องนะ อันนี้ก็คือรวมกันมันก็ตัวนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งเลยนะ ก็คือเป็นการบอกความหมายของตัวต้านทานได้อย่างถูกต้องนะ โอเคเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง นี่คือรูปของตัวต้านทาน ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งครับ ก็หลังจากที่อาจารย์บอกความหมายไปแล้ว อาจารย์อยากจะบอกชนิดด้วย อาจารย์อยากจะให้นักศึกษา อันนี้ด้วยชนิดด้วย ก็คืองานนะครับก็คือการบอกเหมือนเดิม หรือเราอยากจะเอาอย่างอื่นขึ้นมาก็ได้เป็น จำแนก อธิบาย อภิปราย หรือแสดงหรือการคำนวณอะไรก็ว่าไปนะครับ คือมันเป็นคำกริยาที่สามารถใช้ได้แบบเจาะจงเลยครับ ความหมายเจาะจงเลย เงื่อนไขเนาะเงื่อนไขก็คือชนิดของตัวต้านทาน ส่วนมาตรฐานก็คือได้อย่างน้อย2ชนิดนะครับ นี่เนาะก็คือ ตัวต้านทานชนิด เอาใหม่เนาะงานคือบอกเงื่อนไขคือชนิดของตัวต้านทาน ส่วนมาตรฐานคือได้อย่างน้อย2ชนิดเนาะก็จะรวมกันเป็นบอกชนิดของตัวต้านทานได้อย่างน้อย2ชนิด มีใครสงสัยไหมครับ ตัวอย่างนี้มีใครสงสัยไหมเอ่ย ไม่มีอาจารย์จะผ่านแล้วนะ
ครับ
โอเคงั้นอาจารย์ผ่าน เดี๋ยวเราลืม เราไม่ได้ลืมหรอก เราต้องผ่านตัวอย่างทั้งสองนี้ไปก่อน เราจำอันนี้ได้หรือเปล่า คำว่ามาตรฐานเนี่ยมันจะมีคำว่าคุณภาพกับคำว่าปริมาณอยู่คำว่าคุณภาพนี่ก็คือ นักศึกษาแยกแยะออกเป็นไหมระหว่างคำว่าคุณภาพกับปริมาณ อย่างเช่นเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างเลย อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นชัดพงษ์ ชัดพงษ์เนี่ยเป็นคนที่หล่อมาก และหนึ่งในความหล่อของเขาก็คือเขาเป็นคนที่เจ้าชู้มาก
ใช่ครับจริงเลยครับ
เจ้าชู้นี่ก็คือถ้าเวลาเขาจะเลือกผู้หญิงเนี่ย ถ้าเขาเลือกในเชิงคุณภาพนะเขาจะเลือกแค่คนเดียวที่เพียบพร้อมทุกอย่างเลย แต่ถ้าในเชิงปริมาณที่เขาเลือกก็คือเขาจะไม่เน้นคุณภาพ เขาจะเน้นปริมาณ คือเขาจะเน้นเป็นตัวเลขอะไม่เน้นว่าคนนี้สวยหรือไม่เน้นว่าคนนี้อะไร คือเขาจะเน้นปริมาณก็คือเน้นเยอะไว้ก่อนนะ นักศึกษาเข้าใจไหมครับ ชัดพงษ์เข้าใจไหม
เข้าใจครับทั้งหมอเลยครับ
พอพูดเรื่องนี้แหละยิ้มเป้ยๆนะชัดพงษ์ ถือใจครับนักศึกษาคนอื่นล่ะครับ พอเข้าใจไหมครับในสิ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างไป ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวอาจารย์มาอธิบายอีกรอบ ก็คือ นี่นะครับก็คือในเชิงคุณภาพ เชิงคุณภาพก็คือเราสามารถบอก พฤติกรรม ไม่ใช่พฤติกรรม วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมได้แบบไม่มีตัวเลขอ่ะก็คือ เป็นคุณภาพ อยากให้จำก็คือคุณภาพไม่มีตัวเลข แต่คำว่าปริมาณนี่มีตัวเลข ปริมาณมีตัวเลขยังไง ปริมาณคืออย่างนี้ครับ ปริมาณก็คือได้อย่างน้อย2ชนิดเนี่ยอย่างน้อยคำว่าอย่างน้อย2ชนิดนี่ก็คือมันบอกปริมาณแล้วอย่างน้อย3ชนิด อย่างน้อย4ชนิดอะไรก็ว่าไป มีใครสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะผ่านเลยเนาะเพราะว่าคาบต่อไปนี้เราเรียนวิชาอะไร
แคลครับ
ครับต่อไปเราเรียนวิชาอะไรกันเอ่ย
เป็นแคลครับ
เรียนแคลโอเคโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะเร่งให้จบเลย อ่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับอาจารย์ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถมาถามกับตัวกับอาจารย์ได้ครับเดี๋ยวสไลด์นี้เดี๋ยวอาจารย์จะส่งลงในกลุ่มให้เรา อ่ะต่อไปเนาะก็คือ อาจารย์จะให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดเนาะเป็นแบบทดสอบนิดหน่อยเพิ่มความเข้าใจของเราโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์ลงในกลุ่มเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ยังอยู่กันไหม เห็นหรือยังเห็นลิงก์ที่อาจารย์ส่งให้หรือยังธนิสรเห็นหรือยังครับ ธนิสร
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
คนอื่นเห็นยังนิตยาเห็นยังสุธาไทยเห็นยัง เดี๋ยว ทำเลยเนาะทำตอนนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์ให้เวลา ที่จริงอาจารย์ให้เวลาไป20นาทีนะในข้อสอบแต่พวกเราน่าจะทำกันไม่ถึงหรอกถ้าคนไหนเสร็จเร็วก็ส่งมาได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะพาเฉลยเนาะ ส่งมาได้เลยครับ ทำตอนนี้เลยครับแล้วก็ส่งมาได้เลยครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาเฉลยแล้วก็ พวกเราจะได้มีเวลาไปพักแล้วก็เรียนเตรียมตัวเรียนคาบต่อไปเนาะ ใครเสร็จแล้วแจ้งอาจารย์ด้วยนะครับ
แล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมครับ ตอนนี้มีเสร็จแล้ว2คน3คน เสร็จกันหมดแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะ
ค่ะ
พามาเฉลยเลยที่จริงอาจารย์ได้ทำแบบเฉลยไว้ในข้อสอบของเราแล้วเห็นไหมตอนที่เราทำเสร็จแล้วมันมีเฉลยมีคะแนนบอกใช่ไหม
ครับอาจารย์
ใช่ไหมครับนักศึกษา ที่มีกดให้ดูคะแนนด้วย
ครับ
เห็นกันหรือเปล่าครับ
ครับผม
เห็นกันแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะพามาเฉลยเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะอาจารย์ขอขึ้นหน้าจอแป๊บหนึ่ง เห็นกันหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวอย่างจากของนิตยาเนาะ มาดูกันเลยจากของนิตยาเนื่องอาชาที่ทำ ข้อแรกนะครับข้อแรกวัตถุประสงค์หมายถึงข้อใด ข้อนี้ถูกนะครับก็เฉลยก็คือสิ่งที่หวังของครูผู้สอนเกี่ยวกับความรู้ความสามารถของผู้เรียนนะครับเมื่อผ่านการเรียนที่ถูกจัดขึ้นนะครับ ข้อต่อไปครับ วัตถุประสงค์แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับข้อนี้นิตยาตอบผิดนะครับข้อนี้คำตอบที่ถูกก็คือ2นะครับ2ประเภท ต่อไปนะครับ วัตถุประสงค์ทั่วไปจะเน้นในภาควิชาในข้อใดนะครับข้อนี้ นิตยาตอบผิดนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเนาะ คำตอบที่ถูกก็คือภาควิชาทฤษฎีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับองค์ประกอบของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมมีกี่องค์ประกอบนะครับโอ้โห ก็ข้อนี้ตอบ3องค์ประกอบนะครับก็คำตอบที่ถูกต้องคือ3องค์ประกอบนะครับ ต่อไปนะครับองค์ประกอบของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมข้อใดที่หมายถึงพฤติกรรมที่ต้องการวัดหรือให้ผู้เรียนแสดงออกนะครับข้อนี้ตอบงานนะครับ text หรือ task นะครับถ้าอาจารย์อ่านผิดก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับ ข้อต่อไปนะครับเงื่อนไขนะครับหรือ condition มีความหมายตรงกับข้อใดนะครับข้อนี้เฉลยก็คือผู้เรียนแสดงพฤติกรรมภายใต้สถานการณ์นั้นนะฮะ ข้อต่อไปนะครับ บอกความหมายของมอเตอร์ได้ คำว่าบอกนะครับนี่คำว่าบอกคือส่วนประกอบข้อใดของการเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับข้อนี้ตอบงานนะครับข้อนี้เฉลยก็คืองานนะครับไม่ใช่มาตรฐาน ครับข้อต่อไปนะครับบอกความหมายของมอเตอร์ได้นะครับคำว่าได้ นี่นะครับอยู่ตรงท้ายประโยค คือส่วนประกอบข้อใดของการเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับข้อนี้ตอบมาตรฐานนะลูกแม่ ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปซีเรียส ต่อไปนะครับมาแล้วข้อนี้ถูกบอกชนิดของหลอดไฟได้อย่างน้อย2ชนิดนะครับคำว่าอย่างน้อย2ชนิดคือส่วนประกอบข้อใดของการเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมครับก็คือมาตรฐานนั่นเอง ส่วนข้อสุดท้าย ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ ก็คือข้อนี้นะครับเราตอบ ข้อ2นะครับตอบข้อ2ก็คืออธิบายความหมายของมอเตอร์ได้คำว่าได้คือมาตรฐานหรือ standard นั่นเองครับอยู่ด้านหลังเนาะ ส่วนคะแนนเราอยากรู้หรือเปล่าเราได้กันกี่คะแนน ตามนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่อยากค่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส คือคะแนนตรงนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้เอาไปรวมกับในการเก็บคะแนนเราหรือในการสอบ midterm หรือ final มันเป็นคะแนนที่อาจารย์อยากให้รู้ว่าเราเนี่ยมีข้อผิดพลาดตรงไหนแล้วก็กลับไปแก้ไขซะคือมันแก้ไขตรงไหนทันแล้วก็ กลับไปแก้ไขมันซะก่อนที่มันจะสายเกินไปแม่พูดเหมือนหนังชีวิตเลย ตรงนี้ ก็มีชัดพงษ์เนาะได้3มีนิตยาได้2มีสุธาไทยได้5มีธนิสรได้4นะตรงนี้อย่าไปซีนะครับอย่าไปซีเรียสก็คืออาจารย์ไม่เอามาเป็นคะแนนเก็บของพวกเราแค่อยากรู้ว่านักศึกษามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับในคาบนี้เดี๋ยวเราเรียนแคลต่อใช่ไหมตอนบ่ายใช่ไหมครับชัดพงศ์
ครับ ครับผม
โอเคโอเค
ใช่ค่ะ
งั้น สำหรับ วันนี้พอแค่นี้ครับเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรไหม มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะคนอื่นไม่มีเนาะก็
ไม่มีค่ะ
ครับ ก็ <laughs> ครับผม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ศึกษาความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับโชคดีครับ